สวัสดีครับ วันนี้โอมจะพาทุกคนมากราฟไม้กันนะครับ การกราฟไม้นะครับก็คือการเอาไอ้เจ้าต้นเล็กๆอย่างนี้เลย แล้วก็เอาไปแปะไว้บนหัวเจ้าตอกราฟอันนี้นะครับ ก็คือเราจะให้ไอ้เจ้าตออันเนี้ยที่มันโตไวแล้วก็หาสารอาหารเก่งกว่านะครับ ให้เขาเลี้ยงเจ้าหัวไม้อันนี้นะฮะไอ้ตรงหัวไม้อันเนี้ยครับจะเป็นไม้เมล็ดเป็นหน่อหรือว่าจะเป็นไม้กราฟมาก่อนก็ได้นะครับ หลักการคือการหั่นตูดของเจ้าหัวไม้ที่เราจะกราฟนะครับ แล้วก็หั่นหัวของตัวไม้กราฟของเรา แล้วก็เอาเขาไปแปะข้างบนนะครับ ก็คือเราจะให้ท่อน้ำเลี้ยงเขาตรงกัน แล้วเจ้าตอกราฟอันนี้เขาก็จะหาสารอาหาร แล้วก็ส่งไปเลี้ยงที่หัวกราฟ แล้วหัวกราฟเนี่ยมันจะโตเร็วขึ้นครับผมสำหรับตอที่อมเลือกใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นนี่เลยตอสามเหลี่ยมสำหรับวิธีการเลือกตอนะครับ ว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ให้ดูจากเขาตึงนะฮะมีน้ำอยู่ข้างใน สามารถดีดดูได้ นะครับเนี่ยพอหั่นออกมาเนี่ยเขาก็จะอิ่มน้ำมากๆเลยนะครับเราไม่ควรจะใช้ตอที่เหี่ยวกราฟนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแห้งก่อนที่จะเลี้ยงเจ้าหัวอันนี้ได้นะครับวิธีการทำขั้นแรกนะครับเราก็จะเปลี่ยนใบมีดก่อนอมจะเปลี่ยนใบมีดทุกครั้งเลยแต่จริงๆก็ไม่จำเป็นหรอกแต่อมชอบเปลี่ยนเพราะมันสะอาดดีนะครับอมจะถนัดใช้เป็นมีดคัตเตอร์เนาะเรื่องการเลือกใช้มีดนะครับแล้วแต่คนชอบเลยบางคนอาจจะใช้มีดใหญ่บางคนอาจจะใช้พวกมีดแกะสลักอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดเลย อ่าแล้วก็จะใช้แอลกอฮอล์นะครับล้างน้ำมันกับเชื้อโรคที่อยู่บนใบมีดออกก่อนนะครับ เนี่ยมันจะมีพวกคราบน้ำมันแบบดำๆเขียวๆอย่างนี้อยู่อมจะเช็ดออกจากใบมีดก่อนนะครับวิธีการกราฟนะครับขั้นแรกแล้วก็เดี๋ยวผมขอย้ายตอนนี้ก่อนขั้นแรกผมก็จะหั่นยอดของตอสามเหลี่ยมก่อนนะครับ กะประมาณเซนสักเซนสองเซนนะครับสังเกตนะครับที่โอบอกไปตอนแรกว่าถ้าเราเลือกตอที่อิ่มน้ำหรือว่าไม่เหี่ยวเนี่ยเนื้อข้างในเขาจะอวบอิ่มมากๆเลยนะครับต่อมาให้เราสังเกตนะครับว่าตรงเนี้ยเขาจะเป็นวงกลมอยู่ใช่ไหมทุกคนไอ้ตรงวงกลมตรงเนี้ยเส้นรอบวงของเขานะครับคือท่อน้ำเลี้ยงซึ่งเราต้องวางท่อน้ำเลี้ยงของตัวหัวไม้กราฟนะครับให้ตรงกับไอ้เส้นวงกลมอันนี้นะครับผมหลังจากที่เราปาดยอดไปแล้วนะครับแล้วก็ ปาดข้างๆนะครับลงไปเพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ย ถ้าเราไม่ปาดลงอย่างเงี้ยน้ำมันก็จะขังอยู่ข้างบนแล้วก็อาจจะทำให้รอยต่อระหว่างหัวไม้กับไม้กราฟครับชื้นแล้วก็เขาจะเน่าโคนเนาะ อ่าเราก็จะได้เป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับและทีนี้เราก็หั่นเจ้าหัวไม้กราฟของเรานะครับวิธีหั่นนะครับเราก็จะกะประมาณนี้เลยให้มันพอดีกับหัวไม้นะครับไซส์พอดีพอดีกันไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับพยายามหั่นให้พอดีจะกราฟง่ายนะครับวิธีผ่านะครับคือการกดมีดลงไปแล้วก็หั่นครั้งเดียวเลยนะครับห้ามแบบทำอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าเราหั่นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนตัวแผลของเขาอะมันก็จะเป็นเหมือนแบบขั้นบันไดซิกแซกซิกแซกแล้วเวลาเราเอาไปแปะกับหัวไม้กราฟอะครับมันก็จะไม่พอดีกันแล้วก็ต้องชุบเดียวให้ขาดเลยนะครับ แล้วก็ให้แผลเนี่ยตรงที่สุด จะสังเกตว่าเขาก็มีเจ้าวงกลมเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นท่อน้ำเลี้ยงเนาะ พอเราได้หัวไม้มาแล้วใช่ไหม เราก็ปาดตออีกทีนะฮะ ปาดให้ตรงที่สุดนะครับ ชึบ อันนี้ไม่ตรง โอเค ตรงแล้ว แล้วทีนี้เราก็เล็งเลยครับ เอาหัวไม้นะครับ ให้ท่อน้ำเลี้ยงตรงกัน แล้วก็แปะเข้าไปแล้วเราก็ หมุนๆเขานิดหน่อยนะครับ เพื่อไล่ฟองอากาศเนาะ อ่า เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำสกอตเทปนะครับ มาแปะเพื่อที่จะล็อกไม่ให้เขาขยับนะครับ ตรงกลางสกอตเทปนะครับ ผมจะแปะเป็นทิชชู่ไว้เพื่อไม่ให้ไอตัวกาวของสกอตเทปอะครับไปโดนหัวไม้เนาะ เทปแรกที่เราแปะลงไปนะครับ ไม่ต้องแปะแน่นมากนะครับ แค่กดให้เขาไม่ขยับ พอเราแปะเทปแรกไปเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ถ้ามันไม่ตรงกับท่อน้ำเลี้ยงนะครับ หรือว่าเวลาเรากดลงไปแล้วหัวมันเคลื่อนนะครับ เราก็ขยับจุดนะครับ ให้มันตรงกับท่อน้ำเลี้ยงเนาะ ในเทปแรก เพราะว่าแปะเทปแรกไปเนี่ย เรายังพอขยับเขาได้อยู่ เทปที่สองก็คือเราจะแปะแล้วก็กดเขาให้ตึงมือนะครับ เพื่อที่เขาจะไม่ขยื่นหรือว่าหลุดเด้งออกจากหัวตอนะครับ แล้วก็ลูดลงไป ลูดลงไป สำหรับการเลือกสกอตเทปนะครับ อมจะใช้เป็นสกอตเทปแบบกว้างน้อยหน่อยนะครับ เพราะอมถนัด หรือว่าใครจะถนัดเป็นแบบสกอตเทปที่มีขนาดใหญ่หน่อยก็แล้วแต่เลยนะครับ ลอง ลองเลือกในสิ่งที่ตัวเองถนัดดูนะครับ แล้วก็จะได้หัวไม้ที่ติดอยู่กับตอกราฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าบางทีสกอตเทปอาจจะหลุดนะฮะ อมจะแปะอย่างนี้ไว้ด้วยนะครับ กันเหนียวไว้กันเหนียวทุกด้านเลย อ่าแล้วเราก็ได้ไม้กราฟอันแรกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็วางเขาไว้ในที่ร่มที่มีลมโกกนะครับ และหลังจากนี้ผ่านไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นิดๆนะครับ หรือว่าจนกว่าแผลเขาจะแห้งแบบสนิทๆเลยนะ แล้วเราก็ค่อยแกะสกอตเทปแล้วก็ค่อยๆ train แดดเขานะครับ อ่าเดี๋ยวอมจะทำให้ดูอีกต้นหนึ่งนะ วันนี้มากราฟแอตโตทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้อมขอบอกต่อเทคนิคอย่างหนึ่งเนาะ ก่อนที่อมจะตัดตอเนี่ยอมจะปาดหัวเขาให้ต้นแม่ของเขาเนี่ยเลี้ยงจนไอตอเนี้ยมันเต่งเลยนะ แล้วอมค่อยตัดให้ต้นแม่จ่ายสารอาหารมาแล้วก็เก็บไว้ในหัวนี้ คือถ้าเราไม่ปาดหัวตรงนี้ครับเขาก็จะแตกหน่อขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็ปาดหน่อแล้วก็ให้เขาเก็บสารอาหารอยู่ในต้นนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยตัดมาชำเหมือนเดิมครับ แล้วก็หั่นเจ้าตัว หัวไม้กราฟนะครับ สักประมาณจากยอดนะฮะ ตัดจากหัวตอนะครับ ประมาณเซนสองเซนนะครับ อ่า เราก็ ปาดลงเหมือนเดิมเลย วิธีเลือกตออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเลือกตอที่ไม่แก่เกินไปเนาะทุกคน เพราะถ้าเราใช้ตอที่แก่เกินไปครับ ตัวท่อน้ำเลี้ยงของเขาเนี่ยครับ ตรงกลางอ่ะ มันจะเป็นแกนแข็งๆเลยนะครับ แล้วเราจะผ่าไปไม่ได้หรือว่าผ่ายาก เวลาเราแปะหัวไม้ลงไปเนี่ย ด้วยความที่แกนตอมันแข็งอ่ะ มันจะดีดหัวไม้ออกเลย แล้วเราก็จะกราฟไม่ติดนะฮะ พูดง่ายๆก็คือเราควรเลือกใช้ตอที่ไม่อ่อนหรือว่าไม่แก่เกินไปในการกราฟนะครับ เราปาดตอเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาปาดตัวหัวไม้กันนะครับ ปาดชึบเดียวให้ขาดไปเลย อ่า แล้วเราก็วางท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ให้ตรงกัน ย้ำนะครับว่าท่อน้ำเลี้ยงคือเส้นรอบวงนะครับ ไม่ใช่ตรงกลาง เดี๋ยวผมขอปาดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค แล้วเราก็วางท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ให้ตรงกัน แล้วก็หมุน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 นะครับ เพื่อไล่ฟองอากาศที่อยู่ข้างในระหว่างตัวหัวไม้กับตัวตอนะครับ แล้วเราก็เอาสกอตเทปมาแปะเนาะ แปะรอบแรกไม่ต้องแน่นมากนะครับ แล้วเราก็เลื่อนเขานิดหน่อยให้มันตรง เทปที่สองเราก็จะติดเขาให้ตึงมือไปเลยนะครับ ติดเทปเนี่ยเราไม่ควรติดอ่อนไปหรือว่าแน่นไปนะครับ อ่อนไปหัวไม้เขาก็จะดีดออก แน่นไปเขาก็จะเป็นแผลแล้วเขาก็จะเน่าคาต้นเลย โอเค แล้วเราก็ แปะข้างล่างนิดนึงกันหลุดนะครับ หรือใครจะไม่แปะก็ได้นะฮะ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อาจจะพอช่วยได้ อ่า เรียบร้อย เราก็จะได้ไม้กราฟแอตโตสองต้นนะครับ เดี๋ยวยังไงหลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์อมจะไลฟ์แล้วก็อัปเดตเจ้าสองต้นนี้แล้วก็มีตรงนู้นอีกที่อมกราฟไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตในไลฟ์ Facebook นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกราฟไม้ด้วยตอสามเหลี่ยมเนาะ โดยใช้หัวเป็นหัวไม้เป็นแอสโตไฟตัม สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ทำตามได้นะครับผม ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถ inbox มาถามอมได้เลย หรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้ เดี๋ยวอมมาตอบนะครับ ยังไงอมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง YouTube แคคตัสช่างภาพไว้ด้วยเนาะ เวลาอมลงคลิปทุกคนจะได้เห็นกันนะครับ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ